แสนซึ้งถึงพระกรุณเอื้ออารี จอมกษัตริย์พิพัฒน์ปดีเดชไทย ลาวพระศกต่างชีพพรีทะเกิงเกียรติ ขอพระทรงสุขเกษมไซอดิล่าแผ่นดินสยาม จารึกพระนามเกริกฟ้าองค์ภูมิพล เกียรติสถิตโลกยินยนต์แซ่ซ้อง ราชันแห่งปวงชนฤติพสกไทยแล สิโลกพระยศอาก้องตราบฟ้านิรันดร์สมัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายจักริดสุพีรจิต ผู้จัดการทั่วไปโรงแรมเรือรัษฎาพร้อมคณะ